ท่านรายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่สามของเดือนตุเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือเวลาอีก สามวันก็จะถึงกำหนดการทอดกฐิน สามัคคีที่วัดป่าหนองไข่นกนะดังวัดป่าหนองไข่นกก็จึงถือโอกาสเชิญชวนญาติโยม มาร่วมกัน มาร่วมกันเปิดโรงทานมาร่วมกันทำบุญกฐิน กองละหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อที่จะเอาไป สร้างศาลาปรงสังขารด้วยและก็ เป็นการ ชำระหนี้นะชำระหนี้ที่ค้างค้างอยู่จากการ ไปนำเตาเผาไร้มลพิษมานะ ก็ขอเชิญชวนญาติโยม อาตมาพิมพ์ซองมาไม่มากนะส่วนผู้ใด ไม่ได้รับซองไม่ได้อันนี้ก็เมื่อได้รับทราบข่าวก็ทำเป็นต้นเป็นพุ่มมาก็ได้ ครอบครัวละหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้น <coughs> ก็มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยหลายคนมันก็มากเองนะ มันเหมือนน้ำที่มันหยดลงจาก บนฟ้าหรือบนก๊อกบนบนก๊อกที่ลงใส่โอ่ง ถึงมันจะหยดทีละหยดละหยดแต่มันหยดอยู่เสมอเสมอ น้ำมันก็เต็มโอ่งได้นะ เหมือนกันความดีเมื่อเราสั่งสมอยู่เรื่อยๆ มันก็เป็นความสุข ทำให้ตัวเองนั่นแหละพบแต่โลกที่ดีนะ และเป็นไปในความสิ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อประโยชน์ <coughs> ทั้งที่เราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้ มีอายุเท่ากันมีลมหายใจเท่ากัน มีตาหูจมูกเหมือนกันแต่ว่ามีการกระทำไม่เหมือนกัน คนบางคนเกิดมาไม่ได้ทำความ ดีเลยมัวแต่ทำแต่ความไม่ดีอย่างเงี้ย เขาตายไปก็ได้พบแต่สิ่งที่ไม่ดีเพราะเมื่อเขาอยู่ในโลกนี้ก็ยังทำไม่ดีอย่าพูดถึงเลยว่าตายไปจะพบแต่สิ่งที่ดีอย่างเงี้ย แต่เราอยู่บนโลกนี้เราทำแต่สิ่งที่ดีๆมาตลอดไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจก็ดีทานก็มีศีลก็มีเนี่ยภาวนาก็มีเราก็ย่อมไปพบแต่สิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ย เหมือนเราเอาก้อนหินโยนลงไปในสระน้ำในห้วยน้ำแล้วเราก็สวดขอก้อนหินจงลอย ก้อนหินจงฟูขึ้นก้อนหินก็คงไม่ลอยก้อนหินก็จมนะเหมือนกันคนที่ทำความไม่ดีมันก็จมเหมือนก้อนหินนั่นแหละ ตกนรกนะ หรือเราเอาน้ำมันมาเทลงบน สระลงบนห้วยบนคลองแล้วก็เราก็บอกว่าขอน้ำมันจงจมน้ำมันก็ไม่จมน้ำมันก็ลอยก็เหมือนกับการทำความดี เมื่อเราทำแล้วเกิดความเบาพร้อมเกิดความสบายก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์อย่างนี้เป็นต้นนะ วันนี้เรามาศึกษาในประเด็นที่พุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสิ่งนั้นหาพบในกายนี้ จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่หนึ่ง <coughs> พระองค์ทรงตรัส ในเรื่องนี้นะ แน่เธอที่สุดแห่งโลกใด อันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวว่าใครๆอาจรู้อาจเห็นอาจถึงที่สุดแห่งโลกนั้น ได้ด้วยการไปแสดงว่าที่สุดของโลกด้วยการไปกันมามันไม่มีนะ แน่เธอในร่างกายที่ยาววายาวประมาณวาหนึ่ง ยังที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เอง เราได้บัญญัติโลก เหตุเกิดขึ้นโลกเหตุเกิดขึ้นของโลก ความดับสนิทไม่เหลือของโลกและทางดำเนินให้ถึงความ ดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้แล้วดังนี้แลนะ ก็แสดงว่าโลกนี้ที่จะดับไปก็ดับที่กายนี้ไม่ใช่ไปดับที่อื่นนะเพราะว่าการไปดับที่อื่นนั้นไม่ใช่นะ ทำยังไงที่ไม่ให้กายนี้เกิด ไม่ไปใหม่ก็ศึกษาในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทให้ดี ก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป ถ้าเมื่อไรก็ตามถ้ามันเกิดมีอวิชชาแล้วเป็นปัจจัยมันก็ไปจนสุดเส้นทาง ก็เหมือนเกิดถ้าเกิดแล้วบางทีก็ต้องเดินไปจนถึงสุดเส้นทาง สุดเส้นทางมันอาจจะ วันสองวันหรือหนึ่งปีร้อยปีเส้นทางของมนุษย์ที่เราเดินไปก็ร้อยปีอย่างเงี้ย แต่ว่า <coughs> ส่วนมาก บางทีเราเดินไม่ถึงสุดเส้นเส้นทางเราก็ตายซะก่อนก็มีบางคนห้าสิบปีบางคนหนึ่งปีหนึ่งวันตายอย่างนี้ก็มีอย่างเงี้ย อันโลกนี่แหละที่เราพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดเจนเลยว่ากายนี้แหละคือโลก เหมือน <coughs> เรา เป็นโรคใช่ไหม หรือตายไปแล้วเราก็จะไปโลกหน้าอย่างเงี้ยโลกนี้โลกหน้า อันการอุบัติขึ้นของกายนี่แหละพุทธเจ้าจงจึงเรียกว่าโลก ในสมัยครั้งพุทธกาลน่ะมีเขานับถือกันว่า เนี่ยคนเราเนี่ยตายไปแล้วต้องไปเกิดเป็นคนอีกนะเขาก็ถือกัน บางคนก็บอกไม่ใช่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอย่างอื่นก็มีนะ บางคนก็บอกว่าตายแล้วไม่เกิดก็มีบางคนตายแล้วศูนย์ก็มีเนี่ยเขาก็เถียงกันในสมัยก่อนนั้นนะ แต่พระเจ้าว่ามันก็ไม่เที่ยง เพราะว่าการการตายแล้วหลังจากการตายแล้วจะได้เกิด พระองค์ก็ทรงตรัสเกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีไปเกิดเป็นเทวดาก็มีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ไปเกิดเป็นสัตว์น้ำก็มีเกิดเป็นสัตว์บกก็มีนะเพราะว่า มันไม่เที่ยงของการไปกันมาของชีวิตอย่างเงี้ย ก็ทรงเปรียบเทียบเหมือนโยนไม้ขึ้นไปบนอากาศบางครั้งก็เอาโคนลงบางครั้งก็เอากลางลงบางครั้งก็เอาปลายลงนะชีวิตเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าเราจะฟังคำหลายๆอย่างอย่างเช่น <coughs> เราเคยฟังว่าสุดอะไรเห็นไหม เราเราจะเห็นตามที่เขาเขียนไว้ที่ <coughs> ที่ ของที่รำลึกในงานศพว่าสุดอะไรหรืออะไรยิ่งอะไรเงี้ยนะ สุดอะไรในความหมายของไทยแล้วก็ว่า คงจะรักที่สุดยินดีอะไรที่สุดอะไรเงี้ย แต่ในความหมายของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าบอกว่าสุดอะไร คือไม่มีแล้วมันสุดแล้วไงก็เหมือน โยมเดินทางจนสุดเส้นทางแล้วอย่างเงี้ยอันนี้มันสุดแล้วมันไม่มีอะไรแล้วนะ สุดอะไรก็คือไม่มีความรักไม่มีความห่วงใยแล้วสุดแล้วก็เหมือนคนตายอย่างเงี้ยก็สุดแล้วสุดอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว มันหมดไปแล้วอย่างเงี้ย ก็เหมือน บางอย่างเราใช้ภาษานี่แหละนี่บางที ฟังภาษาไทยแล้ว ไม่เข้าใจภาษาไทยอย่างเงี้ย สุดอะไรก็คือหมดแล้วที่ไม่ที่จะอะไรถึงกันนะมันจบแล้วอย่างเงี้ย มันเหมือนเรากรวดน้ำไหม เวลาพระยะถาก็บอกเอ้ากรวดน้ำกรวดน้ำนะกรวดน้ำ ในภาษาพจนานุกรมของไทยเราก็บอกว่า กรวดน้ำคว่ำขันอย่าขาดจากกันไม่มีแล้วไม่เอาแล้วแต่เราบอกว่ากรวดน้ำอุทิศไปให้คนนั้นคนนี้เห็นไหมภาษาเนี่ยมันมันบางทีเราเข้าใจไม่ถูกนะ มันก็เหมือนกับอะไรอีกล่ะอย่างเช่น ที่เราใช้ภาษากันมันค่อนข้างไขว้เขวอย่างเช่น ข้ามทางลายม้าเนี่ยเราก็บอกข้ามทางม้าลายเห็นไหม ข้ามทางม้าลายจริงก็บอกข้ามทางลายม้าอย่างเงี้ย เอาลายของม้าไปเขียนว่าข้ามตรงทางที่มันมีลายของม้าอย่างเงี้ย แต่เราก็บอกข้ามทางม้าลายอย่างเงี้ยไหม <coughs> ผ้าเปียกน้ำเนี่ย เราก็บอกว่าผ้าไปเปียกน้ำไม่บอกว่าน้ำมันเปียกผ้าเห็นไหม ภาษาไทยบางทีพูดกลับกันอย่างนี้เราก็เลยไม่เข้าใจความหมายอย่างเงี้ย <coughs> ดังนั้นในความหมายเหมือน เหมือนอะไร ลูกหมาน้อยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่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 ถูกต้องเพราะว่าหมามันน้อยมันไม่มีลูกนะ ต้อง แม่ลูกหมาหรือหมาหมามีลูกน้อยอะไรเงี้ยต้องพูดภาษาไทยที่ บางครั้งเนี่ยมัน มัน มันยอมรับว่าพลิกหน่อยเดียวมันเหมือนภาษาบาลี ภาษาบาลีเหมือนกันแค่กับกับกับหัวกับหางนิดหน่อยก็เป็นความอื่นแล้ว อย่างเช่นอาคาโตแปลว่ามาแล้ว ถ้าเป็นคาโตแล้วไปแล้วอย่างเงี้ย นั้นถ้าเราใช้ภาษาซึ่งไม่ถูกใช้ภาษา แปลไม่ได้ มันก็ไม่เข้าใจความหมาย มันเหมือนเราไม่เข้าใจความหมายของการเกิดเนี่ยพระเจ้าว่าการเกิดการกุการจุติเนี่ยการก้าวลงนะการ ปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาเนี่ยซึ่งแปลว่าการเกิดเนี่ย นะเมื่อมันเกิดมาแล้ว มันก็ต้องเดินไปจนสุดทางสุดทางของมันก็คือ ร้อยปีในความความหมายของการเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นเป็น วัวควายก็ยี่สิบปี เป็นช้างก็อาจจะอยู่เท่ากับมนุษย์ร้อยปีเป็น พวกไก่พวกเป็ดพวกปลาพวกกุ้งพวกหอยอะไรมันก็มีอายุของมันใช่ไหมเมื่อเกิดแล้วอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้ ทำไมพุทธเจ้าทรงสอนถึงเรื่องที่ให้เรานั้น เข้าใจว่าในกาย เรานี่เนี่ยยาววาหนึ่งหนาคืบหนึ่งเนี่ยคือโลก แล้วพระองค์ก็ทรงบัญญัติว่าเป็นโลก โลกที่การเกิดอันเราคงเคยได้ยินว่าพ่อแม่เป็นผู้แสดงโลกใหม่ให้กับลูกใช่ไหม ลูกที่เกิดมาก็ได้โลกใหม่เพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้ ทำให้เกิดแล้วก็ได้แสดงโลกใหม่ให้เราได้เห็นว่า โลกนี้คือโลกมนุษย์แล้วก็ทรงสอนว่าอันนี้คือพ่ออันนี้คือแม่ อันนี้คือเจ้าอันนี้คือพี่คือน้องอันนี้คือเสื้อผ้าอันนี้คืออาหารอย่างนี้เป็นต้นก็ทรงบัญญัติขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่อย่างไรสภาวะอันมีการเกิดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมเป็นไปข้างหน้าไม่กลับหลังเหมือนแม่น้ำที่ไหลไปแล้วย่อมไหลผ่านไป ชีวิตเราที่ไหลไปก็ไหลไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดยกเว้นแต่ถึงการตายเห็นไหมฮะ นั้นบางเรื่องเราก็ศึกษาภาษาให้เข้าใจ นั้นพระพุทธเจ้าว่าสุดอะไรก็คือไม่มีอะไรแล้วนะ คำสอนของผู้ศาสนาเนี่ยเมื่อจะรวมความให้สั้นลงก็หยุดตรงที่ว่าละความยึดมั่นถือมั่น เมื่อไรก็ตามเราละความยึดมั่นถือมั่นว่ารูปเรามีในอดีตรูปเรามีในอนาคตรูปเรามีในปัจจุบันเนี่ย ไปจนถึงความรู้สึกความดีความชั่วอะไรในอดีตในอนาคตระหว่างออกไปได้ อันนี้แหละพระองค์ทรงสอนว่าเราจะละความยึดมั่นถือมั่น มันมีตัวตนระยะหนึ่งและอีกระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะไม่มีนะมันไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงแท้ แล้วเราเนี่ยก็เคยเป็นมาหมดผู้เจ้าเราเคยเป็นคนจนเป็นขอทานเป็นสุนัขเป็นแพะเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นปลาเป็นอะไรมาเราเป็นมาหมดแล้วเพราะนั้นว่าอย่างนี้กระดูกที่เรายืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่เนี่ย หรือบ้านที่เรานั่งอยู่นอนดูเนี่ยก็มีกระดูกของเราอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะเราไม่รู้จักอริยสัจสี่ เราและท่านจึงต้องท่องเที่ยวกันไปอย่างนี้อย่างเงี้ย ทรงอุปมาว่าเลือด ในลำคอของเราที่ไหลออกเพราะถูกตัดคอถูกฆ่าถูกทำลายเนี่ย น้ำในมหาสมุทรยังน้อยกว่าอีกเพราะเลือดของเราที่ถูกฆ่าถูกเผานั้นมากกว่านั้นอย่างเงี้ย เมื่อเราได้ฟังอย่างนี้ก็พอแล้วที่จะเบื่อหน่ายพอแล้วที่จะคลายเรื่องความคิดความปรารถนาที่จะเกิด เพราะเราไปเกิดในโลกไหนๆก็หนีไม่พ้นความแก่ตายได้อย่างเงี้ย หลักธรรมมันมีเท่านี้นะ พระพุทธเจ้าจะสอนอะไรมากมายมากมายก็สอนลงละความเพลินละความพอใจก็พ้นทุกข์ ทุกวันนะที่เราทุกข์เพราะเราเพลินเราพอใจกับสิ่งใดมันก็จะทุกข์กับสิ่งนั้นแต่เมื่อเราวางความเพลินวางความพอใจออกไปก็พ้นทุกข์ ก็เพียงสักว่านั่นแหละ ทรงสอนพาหิยะว่าพาหิยะถ้าเธอทำอย่างนี้ได้ไหม สักว่าไม่ว่ารูปจะมาทางตาเสียงจะมาทางหูกลิ่นจะมาทางจมูกรสจะมาทางลิ้นสัมผัสจะมาทางกายธรรมารมณ์จะมาทางใจเธอก็เพียงสักว่า สักว่าความรู้สึก ไม่มีรักไม่มีชังอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงตรัสเนี่ยโลกนี้ก็ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มีโลกไหนๆก็ไม่มีแก่เธอแล้วอย่างเงี้ย แต่ปัญหาเราไม่สักว่าเนี่ยพอเจอแล้วมันก็พอใจไม่พอใจเข้าไปแล้วก็จะมีโลกนี้โลกหน้าด้วย ฉะนั้นท่านทั้งหลายหลักธรรมของพระพุทธเจ้าสอนที่ตัวเราตัวเรานี่แหละ เป็นก้อนธรรมตัวเรานี่แหละเป็นธรรมตัวเรานี่แหละเป็นเป็นโลกตัวเรานี่แหละ เป็นที่จะทำอะไรทั้งดีและชั่วได้ในตัวของของเรานี่เองนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายศึกษาอย่างนี้นะ เมื่อศึกษาเข้าใจตามหลักของปรมัตถธรรมพุทธเจ้าว่า เมื่อตาเห็นรูปแล้วเกิดธรรมข้อต่อไปคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเกิดขึ้น เราก็เข้าใจตาอย่างนี้ตาเราเป็นอย่างนี้ตาคนอื่นก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เมื่อหูได้ยินเสียงก็เกิดความพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจหูอย่างนี้ก็หูเราก็เป็นอย่างนี้หูคนอื่นก็เป็นอย่างนี้ ไม่ไม่ใช่ว่าหูคนอื่นจะไม่เป็นอย่างที่เรา นะหรือเราได้กลิ่นทางจมูก นะเกิดความพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็เกิดขึ้นกับกลิ่นเห็นไหมฮะ จมูกเราเป็นอย่างไรจมูกคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นหรือได้รับรสที่รับรสที่ลิ้นนะ ก็เกิดความอร่อยหรือไม่อร่อยหรือเฉยๆเกิดขึ้น เราก็เข้าใจลิ้นของเราก็เป็นอย่างนี้ลิ้นคนอื่นก็เป็นอย่างนี้อย่างเนี้ย เข้าใจเย็นร้อนอ่อนแข็งของกายนะ สัมผัสช่วงนี้อากาศหนาวอยู่ที่สิบแปดองศานะ สิบแปด สิบเก้า องศาก็ค่อนข้างเย็นนะ เนี่ยเรามีกายสัมผัสอย่างนี้คนอื่นก็เป็นอย่างเรานี่แหละอย่างเงี้ยเรามีใจความรู้สึกนึกคิดที่เรียกว่าธรรมอารมณ์เกิดขึ้นก็ เรามีใจก็เป็นอย่างนี้คนอื่นก็เป็นอย่างนี้อันเนี้ยเขาเรียกเข้าใจจิตของตัวเองและเข้าใจจิตของคนอื่นอย่างเงี้ย เราจะไปศึกษาอะไรอะไรมากมายผู้เจ้าโอ้ยศึกษาที่ตัวเรานี่แหละ จบแล้ววิชา นั้นผู้เจ้าทรงสอนว่าผู้ใดรอบรู้ในขันธ์ทั้งห้าผู้นั้นชื่อว่าจบปริญญา เมื่อเรารอบรู้แล้วเราก็หาวิธีที่จะละจะวางกับขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นความยึดมั่นถือมั่น และเป็นการแบกภาระที่หนักในโลก อย่าลืมนะเราแบกถือขันธ์ห้าเนี่ย แบกรูปเวทนาสัญญาสังขารไปอวดกันใช่ไหมจะไปในงานแล้วก็แต่งตัวสวยๆแบกไปอวดกัน แต่พระเจ้านั่นเป็นของหนัก ของหนักที่ยิ่งกว่านั้นพระเจ้านี่คือชื่อนี้ตระกูลนี้นะยศนี้นามนี้อีกนั่นก็หนักเข้าไปอีกนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราวางของหนักในสิ่งเหล่านี้เราก็พ้นทุกข์อย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับไปดูว่าทุกข์เพราะความยึดทุกข์เพราะความพอใจเมื่อใดก็ตามวางความ ยึดวางความพอใจก็พ้นทุกข์ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งไปร้องไห้ แล้วก็ถามพระเจ้าว่าทำยังไงจะไม่ร้องไห้จากการที่ญาติของเราเสียชีวิต อย่างช่วงเนี้ยช่วงเดือนที่แล้วนี่ก็ตายกันเยอะ <coughs> ช่วงนี้ก็จะมีกันตายอยู่เยอะ เพราะอากาศมันเย็นไงเสร็จแล้วก็ร้องไห้ จากที่ไปงานศพงานคนตายซึ่งมีญาติ ก็ร้องไห้นะ แล้วจะทำยังไงจะออกจากการร้องไห้พระเจ้าก็เลยถามว่า พราหมณ์ท่านร้องไห้ทุกงานหรือว่าหรือว่าไม่ร้องไห้ก็มีอยู่มีอยู่มีอยู่อ่ะ แล้วทำไมไม่ร้องไห้ล่ะคนนี้ก็เป็นญาติของท่าน แล้วคนนั้นก็เป็นญาติของท่านแล้วท่านทำไมไม่ร้องไห้ ก็เพราะว่าญาติคนนี้ไม่ค่อยสนิทสนมกันมากไม่ค่อยรักมากก็เลยไม่ร้องไห้ อ้าวก็นี่แหละทางออกจากการพ้นทุกข์เพราะว่าเราผูกพันสนิทสนมกันมากพอ เกิดล้มหายตายจากก็ร้องไห้อย่างเงี้ยพระเจ้าก็สอนวิธีร้องแก้ไม่ร้องไห้ว่าด้วยการวางจิตอยู่เฉยๆเสียบ้าง โดยคิดเสมอว่าทุกคนก็เป็นไปอย่างนี้เราพบกันเราก็ต้องจากกันอย่างเงี้ย ไม่มีใครที่จะไม่สุดทางเดินของชีวิตเพราะชีวิตของเรามันมีสุดทางเดินคือแก่ตายอย่างเงี้ย ก็วางอารมณ์นั้นนะเออสักวันเราก็จะต้องตายเหมือนกัน พ่อแม่ก็ตายตัวเราก็ตายเพราะทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายอย่างเงี้ย เออเมื่อเห็นคนอื่นตายเราก็จะต้องตายอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าเออเราจะทำยังไงที่เป็นสัมปรายภพที่ดีกับเราที่จะพ้นจากการเกิดแก่ตายก็ผู้เจ้าว่าถ้าเราปรารถนาอย่างนั้นก็พยายามให้ทาน พยายามสมาทานศีลพยายามเจริญสมถภาวนาเมื่อเราเจริญสมถภาวนาภาวนามีสติอยู่กับลมอยู่กับกายเรื่อยๆเราก็จะเห็นสิ่งที่เรายึดถือเป็นทุกข์เมื่อเราปล่อยจากความยึดถือที่ว่ามันเป็นทุกข์เราก็จะพ้นจากความตาย พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยเนี่ยมันหาที่กายเรานี่เนี่ยไม่ต้องไปหาที่อื่น ความรู้ที่ผู้เจ้าทรงสอนเนี่ยไม่ได้สอนที่อื่นเลยสอนที่ตัวเรานี่แหละ จนโยมทั้งหลายว่าโอ้เรื่องทางธรรมมันมันเป็นเรื่องอีกอย่างนึงเรื่องทางโลกเป็นอีกอย่างนึงผู้เจ้าธรรมกับโลกก็อันเดียวกันนั่นแหละเพราะมันอยู่ที่กายเหล่านี้เพราะพระองค์ทรงตรัสหาพบในกายนี่แหละไม่ได้หาพบที่อื่นเลยอย่างเงี้ย สุขทุกข์เฉยๆดีหรือไม่ดีจะชั่วหรือดีอยู่ที่กายนี้ทั้งหมดอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามา ท่านทั้งหลายจะไปหาอะไรที่มากมายหาที่อื่นหาที่ตัวเรานี่แหละ เมื่อจิตคิดไม่ดีก็แก้แต่มาคิดที่ดีให้มีสติอยู่กับลมหายใจอันเนี้ยแก้จิตแก้ใจเราไปในทางที่ดีไปสุคติโลกสวรรค์อย่างเงี้ย ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาขอให้ท่านจงเป็นผู้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร